Release! Face me! Vanquishers of the wicked!
The Valiant เป็นเกมวางแผนแบบเรียลไทม์จาก THQ Nordic ค่ายเกมระดับโลกที่เป็นเจ้าของเกมอย่าง Darksiders Destroy All Humans และก็ Biomutant ซึ่งทั้ง สาม เกมถ้าคุณผู้ชมติดตาม The Moof มาอย่างต่อเนื่องก็จะทราบว่าผมไม่พลาดเลยสักเกมครับ The Valiant ก็เป็นหนึ่งเกมที่ผมเห็นตัวอย่างครั้งแรกก็เริ่มสนใจ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมแนว Real Time Strategy มานานพอสมควร แล้วก็อยากหาเกมใหม่ๆมาทดลองด้วยนะครับ มันก็เลยประจวบเหมาะกันพอดี และนี่คือประสบการณ์ที่ผมได้จากเกมเกมนี้ครับ เกริ่นเอาไว้นิดนึงเกี่ยวกับ gameplay ก่อนว่า The Valiant ไม่ได้เป็นเกมแนววางแผนแบบสร้างฐานเก็บทรัพยากร ปั๊ม unit แล้วออกรบ แต่มันมีองค์ประกอบบางอย่างที่ดึงเอาความเป็น อาร์ พี จี มาใช้งานด้วยเล็กน้อย แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันในส่วนของเนื้อเรื่องกันก่อนครับ The Valiant นั้นตั้งต้นจากราชรัฐแอนติออกในช่วงสงครามครูเสดครั้งที่ หนึ่ง ที่เกิดขึ้นระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าสิบแปด ไปจนถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ครับ เกมได้หยิบเอาเหตุการณ์ในช่วงปี หนึ่งพันสองร้อยสี่ มาใช้งาน โดยสองตัวเอกของเกมอย่างทีโอโดริกและอัลริกกำลังนำทัพบุกยึดเมืองแอนติออก พวกเขาล้อมกำแพงเอาไว้ได้แล้ว และกำลังจะฝ่าแนวข้าศึกเข้าประชิดตัวเมือง ทว่าศัตรูก็ยังลอบเข้ามาโจมตีพวกเขาจากแนวหลัง สองขุนศึกค้นพบว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นใช้เส้นทางใต้ดินลอบออกมาตลบหลังครับ พวกเขาจึงทำลายเส้นทางเหล่านั้นลง เปิดโอกาสให้เครื่องยิงก้อนหินสามารถทำลายแนวกำแพงเข้าไปได้ ทหารฝ่ายเทมพลาเป็นฝ่ายชนะ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าเมืองจะหายตัวไป อัลริกที่เป็นคนเลือดร้อนนั้นมองว่าเราต้องทำลายศัตรูให้สิ้นซาก ทว่าทีโอดริกนั้นเห็นต่าง เพราะว่ายังไงยังไงพวกเขาก็เอาชนะศัตรูได้แล้ว ยังไงก็ตามนะครับ อัลริกก็ไม่ฟัง แล้วออกตามรอยเจ้าเมืองไปจนได้เจอซากปรักหักพังที่อยู่ด้านหลังปราสาท ทั้งสองตกลงไปยังโบราณสถานเบื้องล่าง ในนั้นมีหีบสมบัติที่เก็บวัตถุทรงอำนาจบางอย่างเอาไว้ พวกเขารอดกลับมาได้นะครับ พร้อมกับพบว่าของมีค่าที่พวกเขาเจอนั้นถูกเรียกว่าไม้เท้าแห่งอารอน ผู้ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของโมเสสครับว่ากันว่าไม้เท้าอันนี้ถูกสร้างขึ้นโดยต้นไม้แห่งปัญญา ที่เชื่อว่าเปี่ยมไปด้วยพลังอันน่าอัศจรรย์ที่มนุษย์ไม่คู่ควรจะถือครอง ไม้เท้าอันนี้จึงถูกเก็บรักษาเอาไว้ในสุสานลับแห่ง The Ark of the Covenant เมื่ออารอนสิ้นใจ บันทึกบอกว่ามันถูกเก็บรักษาและได้รับการปกป้องไว้เป็นอย่างดีภายในกรุงเยรูซาเล็มครับ กระทั่งนครแห่งนั้นล่มสลายไปเมื่อ หกร้อย ปีก่อน จากนั้นกลุ่มคนลึกลับก็ได้ลักลอบนำพาไม้เท้าแห่งอารอนออกมา ทว่าด้วยพลังอำนาจอันสูงส่ง พวกเขาจึงตัดสินใจหักไม้เท้าแล้วแบ่งออกเป็นสามส่วน แต่แม้จะแบ่งชิ้นส่วนไปแล้วนะครับ ทว่าพลังของมันก็ค่อยๆบ่อนทำลายจิตใจของพวกเขา กลุ่มคนลึกลับเหล่านั้นจึงตัดสินใจเอาชิ้นส่วนทั้งสามไปซ่อนกันคนละแห่ง ซึ่งหนึ่งในชิ้นส่วนของไม้เท้าแห่งอารอนก็ถูกค้นพบโดยอัลริกและก็ทีโอดริกนั่นเอง จากนั้นอัลริกก็มีท่าทีเกรี้ยวกราดขึ้นเรื่อยๆครับ เขาไม่ฟังคำสั่งใคร ไม่สนคำเตือนของเพื่อน ความเป็นสหายของทั้งสองจึงสิ้นสุดลง กระทั่งเวลาก็เลยผ่านไปอีก สิบเอ็ด ปี สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งได้สิ้นสุดลงครับ ทีโอดริกกลับไปยังบ้านเกิด เริ่มต้นทำไร่ทำนารวมกับชาวบ้าน แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำสงครามอีก กระทั่งวันหนึ่งนักบวชจากแดนไกลก็มาเยือนที่บ้านนะครับ เพื่อบอกว่าเขาเป็นคนศึกษาประวัติศาสตร์จนได้ล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับประวัติของไม้เท้าแห่งอารอน เขาไปบอกเรื่องนี้กับอัลริกนะครับและนั่นทำให้อัลริกเริ่มต้นค้นหาชิ้นส่วนไม้เท้าอีกสองชิ้นที่หายสาบสูญที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้อัลริกแค่รู้ว่ามันเป็นของวิเศษแต่ไม่ได้เข้าใจความเป็นมาณตอนนี้ไม้เท้าแห่งอารอนกำลังจะตกไปสู่มือมนุษย์เผ่าพันธุ์ที่ไม่คู่ควรกับมันอีกครั้งนักบวชจึงขอให้ทีโอดริกยับยั้งอดีตสหายของเขาและนั่นทำให้ตัวเอกต้องจับดาบถือโล่รวบรวมกองทหารเพื่อออกศึกอีกรอบเรื่องราวปฐมบทของ The Valiant ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของระบบการเล่น Core Gameplay ก็คือ Real Time Strategy ที่แบ่งออกเป็นด่านต่างๆ ลำดับไปตามเนื้อเรื่อง location ของเกมจึงมีตั้งแต่ป่า ที่ราบลุ่ม ทะเลทราย ไปจนถึงพื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็ง การควบคุมหลักๆ จะอยู่ที่ทัพฮีโร่ของเราที่กำหนดมาแล้วว่าด่านนั้นจะเป็นใคร และมีกองทหารติดตามในตอนเริ่มเกมเท่าไหร่ ภารกิจในด่านก็จะมีตั้งแต่การบุกโจมตีเมืองทำลายฐานศัตรู ช่วยตัวประกันที่ถูกจับตัวไป ป้องกันฐานที่มั่นนะครับ หรือไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ โดยที่ระหว่างทางก็จะมีฐานฝั่งตรงกันข้ามเป็นอุปสรรค ตัวเกมแทบจะไม่ให้เราสร้างฐานอะไรใดๆเลยก็ว่าได้นะครับ คือเท่าที่ผมเล่นถึงก็พอมีบ้างนะครับ เช่นสร้างป้อมยิงธนู สร้างแนวกั้น แต่ว่าหลักๆแล้ว The Valiant ต้องการให้ผู้เล่นโฟกัสไปที่การควบคุมกองทัพของเราซะมากกว่า ซึ่งรายละเอียดของกองทัพก็จะแยกออกเป็นฮีโร่และก็หน่วยทหารเฉพาะทางดังนี้ครับ ระบบฮีโร่นั้นค่อนข้างสำคัญมาก เพราะพวกเขาจะมาพร้อมกับระบบ skill เฉพาะตัว ซึ่งเท่าที่ผมเล่นถึงนะตอนที่ทำวิดีโอนี้ก็จะมีฮีโร่ที่ปลดล็อกมาแล้ว สี่ คน ทิโอดริกจะมีบทบาทเป็นอัศวินเทมพลาร์ skill เฉพาะตัวของเขาก็คือการเติมเลือดระหว่างต่อสู้ ผมใช้คำว่าระหว่างต่อสู้ก็เพราะว่าปกติแล้ว unit ทั้งหมดจะ regen เลือดได้เองเมื่ออยู่ในสภาวะปกติครับ พูดง่ายๆว่าถ้าตอนนั้นไม่มีศัตรูโผล่มา ไม่มีการปะทะเกิดขึ้นเลือดก็จะค่อยๆเติมให้เต็มเองโดยอัตโนมัติส่วน skill อื่นๆของทีโอดริกก็จะเป็น skill ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกันหรือว่าบล็อกการโจมตีจากศัตรูให้กับ unit ที่เลือกชั่วคราวครับ ฮีโร่คนที่สองคอนราด คอนราดจัดอยู่ในกลุ่มของนักธนูที่จะมี skill พิเศษจากการยิงธนูของเขา เช่นลูกธนูที่จะช่วยชะลอความเร็วในการเดินของศัตรู ธนูที่ฝ่าบล็อกของศัตรูได้อะไรทำนองนี้ครับ ฮีโร่คนที่สามแกสคอยเขาจัดเป็นทหารม้า โดดเด่นเรื่อง skill ออร่าเพื่อเพิ่มพลังพิเศษให้กับเพื่อนในทัพ เช่นออร่าสะท้อนการโจมตี ออร่าเพิ่ม damage ที่ศัตรูจะได้รับ หรือว่าออร่าแปลเปลี่ยน damage ของฝั่งเราให้เป็นค่าพลังเติมเลือด และคนสุดท้ายไรฮาร์ดที่จัดอยู่ในสาย Axemen เขาจะมี skill สร้าง bonding กับเพื่อนในทีมเพื่อเพิ่ม buff นะครับกับค่า stat บางอย่างให้ ความพิเศษในการอัพ skill ให้กับฮีโร่ของเกมนี้ก็คือ skill จะแบ่งออกเป็น สาม สาย ได้แก่ Defensive Offensive แล้วก็ Utility โดยการอัพ skill ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเพื่อให้เหมาะกับ tactic ของผู้เล่นแต่ละคน นอกจากนั้น Passive Skill บางอันจะส่งต่อให้กับทหารในหน่วยที่ตรงกับฮีโร่ประเภทนั้นๆอีกด้วย เช่น skill ของ Gascoigne ก็จะส่งต่อให้กับกองทหารม้า skill ของ Reinhardt ก็จะส่งให้กับ Axemen อีกส่วนสำคัญของระบบฮีโร่ก็คือ พวกเขาจะสามารถปรับเปลี่ยนอาวุธชุดป้องกันและเครื่องประดับที่มีค่าพลังไม่เหมือนกันได้ไอเทมเหล่านี้ก็จะได้จากทั้งเนื้อเรื่องและการสำรวจในฉาก ฮีโร่ยังมีระดับเลเวลที่สูงขึ้นจากค่าประสบการณ์ในการผ่านด่าน ฉะนั้นองค์ประกอบเหล่านี้จึงทำให้เกมนี้มีกลิ่นอายของความเป็น อาร์ พี จี นั่นเอง ทีนี้ในส่วนของ unit ทหารเท่าที่ผมเล่นถึงก็จะประกอบไปด้วยนักธนูที่โจมตีได้ไกล ยิงได้แรงนะครับ แต่ว่าตัวนิ่มมาก Spearmen สามารถวิ่งชาร์จเข้าหาศัตรูแบบอัตโนมัติ แล้วก็สามารถเอาชนะทหารม้าได้ดี Swordsmen ถือดาบจับโล่นะครับชำนาญการป้องกันการโจมตีจากระยะไกล แต่ว่าพวกเขาจะฟันเบาแล้วก็เคลื่อนที่ช้า Axemen นั้นมาพร้อมกับทักษะ Bloodlust ส่งผลทำให้โจมตีระยะประชิดได้อย่างรุนแรง และยังกระตุ้นให้กองทัพศัตรูหันมาโจมตีพวกเขาได้ด้วย แต่ว่าจุดอ่อนก็คือเกราะบางกับแพ้ทางการโจมตีระยะไกล สุดท้ายก็คือกองทหารม้าที่โดดเด่นเรื่องการเคลื่อนที่เร็ว มีท่าชาร์จที่ช่วยทำลายกระบวนทัพของฝั่งตรงข้ามได้ โจมตีได้รุนแรงแต่ก็แพ้ทาง unit spear ครับ ฉะนั้นแนวทางในการเล่นเกมนี้ก็คือการจัดการกองทัพเท่าที่มีเพื่อให้ทำภารกิจสำเร็จ ผู้เล่นจึงมีส่วนอย่างมากเลยครับ โดยเฉพาะถ้าคุณผู้ชมเล่นในระดับ normal ขึ้นไป เกมนี้ไม่ง่ายนะ พูดได้ว่าบางจุดของภารกิจที่ให้มานั้นเล่นแบบตึงมือเลยเลยครับ เราจะต้องวางตำแหน่งของกองทัพให้ดีว่าจะให้ใครนำหน้า ใครเป็นทัพเปิด หรือว่าจะใช้การล่อศัตรูเข้ามา กลยุทธ์จึงมีหลายแบบพอสมควรนะครับ อีกทั้งยังมีการพรางตัวในหญ้าสูงๆ การส่งพลธนูขึ้นไปบนป้อมเพื่อเพิ่มระยะการยิง การเลือกใช้ skill ในเวลาที่เหมาะสมตั้งแต่ skill เติมเลือด skill ของทหารม้าที่ทำให้ศัตรูเสียหลัก รวมไปถึงการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ไวนะครับ เช่นล่าสุดผมเล่นถึงด่านที่ หก ช่วงท้ายมันจะมีบอสที่ปาระเบิดไฟได้ ไฟจะแช่อยู่บนพื้นนานพอสมควรนะครับนั่นเท่ากับว่า ถ้าเราไม่สั่งให้ย้ายตำแหน่งทัพย่อยเหล่านั้นก็จะตายอย่างรวดเร็วครับ หรือว่าในบางสถานการณ์เราก็จำเป็นจะต้องเลือกให้ถอยทัพไปตั้งหลักก่อน ซึ่งเกี่ยวกับการตั้งหลักอีกกลไกหนึ่งของเกมที่เป็นหัวใจสำคัญของเกมนี้เลยก็คือระบบ replenishment camp ค่ายเติมทหารอันนี้จะช่วยเติมเลือด เติมทหารในทัพที่ตายจากไป รวมทั้งเรายังสามารถเสริมกำลังพลจากตรงนี้ได้ด้วยครับ แต่ต้องดอกจันไว้ว่าเสริมได้ในจำนวนที่จำกัด และจะต้องใช้เงินจากด่านนั้นๆในการเสริมทัพ ส่งผลให้บ่อยครั้งที่ผู้เล่นจะไม่ได้เดินหน้าแค่อย่างเดียว แต่เราจะต้องสำรวจออกนอกเส้นทางเพื่อหาทรัพยากรเหล่านี้ รวมทั้ง Equipment ใหม่ๆที่เอาไว้เพิ่มค่าพลังให้กับฮีโร่ของเรานั่นเอง ท้ายสุดเกี่ยวกับระบบต่อสู้ก็คือ Retribution Ability ที่เป็นรูปหัวกะโหลกบริเวณด้านขวาล่างของจอ เกจอันนี้จะค่อยๆเพิ่มเมื่อ unit นั้นๆโจมตีศัตรูนะครับ เมื่อเพิ่มจนเต็ม เราก็จะสามารถใช้ skill ท่าไม้ตายนี้ได้ เช่นเทลดริกจะระเบิดออร่าพลังออกมาทำ damage รอบตัว หรือว่าคอนราดจะยิงธนูเพลิงที่มี damage แรงกว่าปกติ The Valiant ในโหมดแคมเปญสำหรับผมก็จะเป็นเกมวางแผนแบบเรียลไทม์ที่ให้เราสนุกไปกับการจัดการกองทัพของเราที่มีจำกัด ตัวเกมไม่ได้เน้นสร้างให้เยอะๆ แล้วไปถล่มศัตรูครับ แต่ให้เราได้ใช้กลยุทธ์ในการเอาชนะศัตรูด้วยทักษะของผู้เล่นและ skill ของ unit ในเกมจริงๆ ผู้เล่นที่ชอบเกมแนววางแผนรบ แต่ว่าไม่อยากจัดการเรื่องทรัพยากรและการสร้างฐานก็น่าจะชอบเกมนี้ อีกทั้งในแง่ของเนื้อเรื่องก็น่าติดตามทีเดียวครับ ประกอบกับผู้พัฒนาใช้การเล่าเรื่องผ่าน cutscene ก่อนเข้าฉาก ซึ่งก็จะทำให้เราเข้าใจได้ง่าย The Valiant ยังมาพร้อมกับระบบการเล่นแบบ multiplayer ด้วยนะครับ ได้แก่โหมด Last Man Standing ที่เราเล่นพร้อมกับเพื่อน สาม คน โหมดนี้จะให้ผู้เล่นกำหนดทีมฮีโร่ของตัวเองนะครับ จากนั้นก็เผชิญกับฝูงศัตรู เก็บประสบการณ์เพื่อเลื่อนขั้นอัศวินของเราพร้อมกับปลดล็อกทักษะและก็เครื่องแต่งกายแบบใหม่ๆ และอีกโหมดก็คือโหมด พี วี พี ที่จะให้ผู้เล่นได้จัดทีมสู้กันเองแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง และ สองต่อสอง ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเกมก็จะประมาณนี้ครับ The Valiant นั้นลงให้ทั้ง พี ซี PlayStation และก็ Xbox นะ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากติดตามข่าวสารเกมอื่นๆของ THQ Nordic ณ ตอนนี้ก็ต้องแจ้งว่าทางค่ายนั้นกำลังขยายตลาดมายังเกมเมอร์ใน Southeast Asia มากขึ้น ผมว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับ เพราะว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเกมจากค่ายนี้มีซับภาษาไทยด้วยก็เป็นไปได้สูงมากๆ เอาล่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมานะ ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
This is my destiny, and you will not take it away from me! You are the warriors of God on his holy mission! Do not relent! Do not give the enemy ground!
I cannot help but think this is suicidal. Should we fail, God protect us all.